สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป ไอ จี นะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันว่าเราเคยผูกบัญชีอีเมล บัญชีไหนไว้กับแอป ไอ จี กันนะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ลืมไปว่า เราใช้เมลตัวไหนในการสมัครบัญชี อินสตาแกรม ของเรามีวิธีการเช็คง่ายๆเลยค่ะ เข้ามาที่แอป ไอ จี ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าหลักก็ให้มาที่รูปโปรไฟล์ของเรา มีวิธีการดูอยู่ด้วยกันสองแบบนะคะ สามารถดูได้สองวิธีนะคะ วิธีแรกให้เรามาที่แก้ไขโปรไฟล์ของเราตรงนี้ แล้วก็ให้มาเลือกที่การตั้งค่าข้อมูลส่วนตัว ในส่วนของอีเมลเราจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ เราก็สามารถมาเช็คได้ว่าเราใช้เมลตัวไหนในการสมัครบัญชี ไอ จี ของเราอะค่ะ ส่วนวิธีการดูแบบที่สองเดี๋ยวให้เราย้อนออกไปนะคะ กลับมาที่หน้าโปรไฟล์เหมือนเดิมเลยค่ะ มาที่ขีดสามขีด มาที่การตั้งค่า มาเลือกที่บัญชี ข้อมูลส่วนตัว ก็จะเข้ามาที่หน้าเดิมก็คือข้อมูลส่วนตัวนะคะ เราก็จะเห็นเมลที่เราใช้สมัครอยู่ในส่วนตรงนี้นะคะ เท่านี้ค่ะ เราก็สามารถดูได้แล้วว่าเราใช้เมลตัวไหนในการสมัครบัญชี ไอ จี ของเรา หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ สวัสดีค่ะ